ดังนั้นพลังบวกนี่แหละนะคะจะมอบชีวิตให้กับพวกเรานะคะก็คือเราทุกคนมาอยู่ในฟากพลังบวกนะคุณปลอดภัยแน่นอนนะคะคุณปลอดภัยโลกใบนี้ที่เราเหยียบย่ำนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ใช่เราคนเดียวด้วยญาติพี่น้องเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนโหลนในอนาคตข้างหน้าที่มาเหยียบย่ำบนผืนโลกเนี้ย นะคะเราใช้พลังบวกเนี่ยเรากำลังสร้างปั่นสนามพลังงานดีๆให้กับชั้นบรรยากาศโลกลูกหลานเราในอนาคตจะมาอยู่ในนะคะกระแสของพลังงานที่ดีกว่าที่เราอยู่นะคะตอนนี้ เพราะก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องการใช้ พลังงาน นะก็เล่นใช้อารมณ์นะคะพลังลบเป็นว่าเล่นนะคะมันเกิดในเรื่องราวของนะคะสภาวะ พลังงานนะคะพลังงานที่ไม่มีคุณภาพทำให้สภาวะสิ่งแวดล้อมของพลังงานโลก